จุฬา สถานีความรู้ CU Station สวัสดีครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าโรคพาร์กินสันจะไม่ใช่โรคที่ทำให้คนเสียชีวิต แต่อาการของโรคก็มีผลทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้จากอุบัติเหตุ เพราะการเดินไม่คล่อง เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร วันนี้รายการจุฬา สถานีความรู้ CU Station มีคำตอบให้ครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคพาร์กินสันที่มีปัญหาการเดินติดขัด จึงได้มีการริเริ่มประดิษฐ์ไม้เท้าเลเซอร์ช่วยเดิน ซึ่งมีคุณสมบัติทั้งแสงและเสียง ช่วยให้การเคลื่อนไหวของผู้ป่วยคล่องตัวและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
เราได้พัฒนาไม้เท้าเลเซอร์สำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันขึ้น เมื่อไหร่ที่ผู้ป่วยมีปัญหาในเรื่องของการเดินติดเนี่ยเขาก็จะกดน้ำหนักลงบนไม้เท้านะครับผมซึ่งจะกระตุ้นตัวเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็จะผลิตแสงเลเซอร์ออกมาเป็นแนวขวางนะครับอยู่ข้างหน้าผู้ป่วย ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นทางสายตาที่ทำให้ผู้ป่วยเดินก้าวข้ามไปได้ครับ
และการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นวัตกรรมชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ
อุปกรณ์นี้นะฮะก็คือชื่อว่า Cu walking นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันสามารถเดินได้ดีขึ้น อุปกรณ์เนี่ยสามารถจะกระตุ้นด้วยเสียงหรือแสงหรือการสั่นเนี่ยอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะกระตุ้นพร้อมกันก็ได้ ซึ่งจังหวะนี้ก็ให้ผู้ป่วยเขา ปรับได้ เมื่อผู้ป่วยนะฮะต้องการเรียกนะครับผู้ดูแลก็สามารถกดปุ่มนะฮะก็จะมีเสียงเตือน ผู้ดูแลก็สามารถที่จะรับข้อความนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมา
นวัตกรรมทั้งสองชิ้นนี้ ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม ก็นับว่าเป็นทางเลือกดีๆ ที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทั้งตัวผู้ป่วยเอง และตัวผู้ดูแลอีกด้วยเลยล่ะครับ ครั้งต่อไปเราจะพาไปพบกับนวัตกรรมดีๆอะไร ต้องติดตามชมกับรายการ จุฬา สถานีความรู้ CU Station สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Chulalongkorn University จุฬา 100 ปี เสาหลักแห่งความรู้คู่สังคมไทย